สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพามาดูในการที่ลูกเสือเรียนฝึกในทักษะของลูกเสือเราที่อยู่ในค่ายนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ฐานนี้นะคะเป็นฐานเลื่อยไม้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าเด็กๆทำอะไรกันบ้างนะคะ โมเดลนะคะ ฐานโมเดล ซึ่งให้เด็กๆสร้างฐานสร้างหอคอยนะคะ เพื่อใช้ในชีวิตที่อยู่ในค่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์นะคะ ว่ากิจกรรมนี้มีอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากทราบว่าฐานนี้ฝึกให้เด็กทำอะไรบ้างคะ
อ๋อฐานนี้เป็นฐาน ทำโมเดลพีระมิดครับ
ค่ะ
เพื่อฝึกให้เด็กใช้ทักษะการผูกเงื่อน
ค่ะ
ที่ได้เรียนมาสร้างโมเดลพีระมิดซึ่งเป็นโมเดลจำลอง
ค่ะ
ขนาดเพื่อใช้ประโยชน์ในการ
ค่ะ
ใช้วางภาชนะสิ่งของอะไรต่างๆนะครับ
แล้วเด็กๆมีความสนใจมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์
โอ้สนใจมากเลยครับเนี่ยมาสมัครกันเยอะแยะเลยฮะเนี่ยที่กำลังทำอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการ แสดงถึงศักยภาพของเขาที่ได้ร่ำเรียนมาในเรื่องการปลูกเงื่อนก็ดีการตัดไม้การเลื่อยไม้ก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นทักษะในการ วิชา พิเศษของเขาอยู่แล้วนะฮะแล้วใช้
ค่ะ
ความรู้ตรงนั้นมา ทำให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่างเช่นเขา ฝึกเลื่อยไม้ นะฮะฝึกปลูกเงื่อนมาแล้วเอาตรงนั้นมาใช้ประโยชน์ในการปลูกโมเดลจำลองเพื่อต่อไปเขาถ้าเขาจะทำให้ใหญ่ขึ้นก็สามารถจะทำได้
ค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรกันคะ
ชื่อทัช ชื่อทัชพันธ์ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะลูก
ทัชพันธ์ค่ะ
อ่า
นันนิชาค่ะ
นันทิชานะคะ ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
เลื่อยไม้จะประกอบค่ะใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วใกล้อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะอันนี้สร้างอะไรเอ่ย
พีระมิดค่ะ
ทำชิ้นงานกันกี่คนคะเนี่ย
สองค่ะ
สอง
สองคนชิ้นงานละสองคนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้เก่งนะเนี่ยทำได้ใช้เงื่อนอะไรบ้างลูกในการทำ
ใช้เงื่อนกากบาทค่ะแล้ว
อ่านะคะแล้วชิ้นงานนี้คิดว่าถ้าเราไปทำในชีวิตจริงเวลาเราอยู่ค่ายหรือไปในป่านี้สามารถใช้ได้กับเราไหมคะ
ใช้ได้ค่ะแต่คงต้องทำให้ดีกว่านี้เพราะว่าวัสดุมันยังอ่อนแออยู่อะค่ะมันยังไม่แข็งแรงค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะอันนี้ยังไงก็ขอขอบคุณน้องนะคะค่ะตอนนี้เรามาอยู่ใน ทักษะการกางเต็นท์นะคะตอนนี้มีน้องๆกำลังทำกิจกรรมเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องเขาจะ ทำกิจกรรมอะไรกันบ้างในการกางเต็นท์มีกี่แบบค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังตอกเสาเต็นท์ค่ะ
ตอกเสาเต็นท์นะคะอันนี้เต็นท์นอนได้กี่คนคะเนี่ย
ก็น่าจะประมาณคนสองสามคนได้ค่ะ
ค่ะ2-3คนนะคะ ตอนนี้ทำไปถึงไหนแล้วเอ่ย
ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลือ ตอกอันนี้แล้วก็อันนู้น
ค่ะ